สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกันกับครูปูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะครูปูจะมาร่างภาพแฟชั่นเพื่อระบายสีน้ำกัน จริงๆแล้วว่าจะวาดด้วยพู่กันไปเลยนะคะ ไม่จริงๆก็คือจะร่างภาพหน้าแต่ว่าเป็นหน้าใบหน้าที่เล็กมากครูปูก็เลยใช้พู่กันนะคะ วาดไปก่อนเลยด้วยสีน้ำนะคะ ไม่ได้ร่างภาพคือใช้พู่กันวาดใบหน้าไปก่อนเลยนะคะ เพราะว่าร่างแล้วตาออกมาไม่เหมือนนะคะ คือไม่จำเป็นต้องเหมือนแบบนะคะ อ่า นี้อาจจะเป็นภาพสร้างสรรค์นะ แนวความคิดสร้างสรรค์ ดังนั้นเราไม่จำเป็นต้องวาดให้เหมือนแบบเป๊ะ อันนี้ก็ครู ครูปูให้แบบความคิดนะคะ ในแรง แรงบันดาลใจในการที่จะสร้างสรรค์ผลงานกันนะคะ เราก็อาจจะถ้าใบหน้าวาดยากเกินไปเราก็เมคใหม่ได้ วันนี้เดี๋ยวครูปูจะมาร่างภาพให้ชมกันนะคะ เป็นหน้าต่างนะ เป็นหน้าต่าง ก็จะมาร่างให้ชมกันนะคะ เป็นภาพหน้าต่าง เราก็ต้องกะระยะห่างทุกครั้งเวลาเราร่างภาพนะคะ เราก็ต้องดูว่าส่วนไหนอยู่ตรงไหนนะคะ เวลาเส้นหลายเส้นเนี่ยทำให้เรางงได้เหมือนกันนะคะ เวลาเราร่างภาพเนี่ย เส้นอะไรเป็นยังไงเนี่ย เราจะต้องใส่ใจรายละเอียดนะคะ เพื่อที่จะร่างเส้นได้ออกมาใกล้เคียงที่สุดนะคะ แต่อันนี้ครูปูลงใบหน้าด้วยสีน้ำไปก่อนนะคะ ไม่ได้ร่างภาพ เพราะว่าใบหน้าเล็กเกิน ลองร่างภาพหลายครั้งแล้วออกมาไม่ได้นะคะ ก็เลยเราใช้วิธีแก้เลย วาดด้วยพู่กันไปเลยนะคะ นี้เราก็จะมาร่างภาพกัน ลากเส้นนะคะ ครูใช้ดินสอของเพนเทล ใส่ไส้ ใส่ไส้ เอช บี นะคะ ใส่ไส้ เอช บี ไม่ใช่ใส่ไส้ช็อกโกแลต <laughs> พูดไปถึงขนมเลยนะคะ สงสัยหิวขนมหรือเปล่า <laughs> ก็เลยใส่ ปกติจะใช้ สี บี ใช่ไหมคะ ในการร่างภาพให้ชัดเจน แต่ครูถนัดอันนี้นะคะ สำหรับวาดสีน้ำนะคะ ก็เลยมันจะดูจางไปหน่อย ไม่ทราบว่าทุกคนจะมองเห็นชัดกันหรือเปล่า ก็จะมาวาดให้ชมกัน เพื่อทุกคนจะได้เห็นภาพรวมว่าวิธีการร่างภาพ สามารถลากเส้นไปได้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ไม้บรรทัดแม้อาจจะไม่ตรง มากนัก แต่ก็เป็นการร่างภาพแบบคร่าวๆนะคะ เราก็ลาก เส้น ลงมา เป็นหน้าต่างนะคะ เป็นโฆษณากระเป๋าหลุยส์วิตตองนะคะ อันนี้ ครูก็นำแบบมานะคะ ดูแบบดูเท่ดี ก็เลยเออ ลองมาวาดดู อันนี้ก็เป็นช่วง ขานะคะ เข่า ช่วงเข่าแล้วก็ขา โค้งลงมา ตรงนี้ก็ โผล่ออกมานิดนึง นะคะ เราจะลากให้ดูว่า เส้นเป็นยังไงนะคะ เวลาเราลากเส้น ให้มีหนักเบาก็ได้นะคะ เวลาเราร่างภาพ นี่ก็เป็น ช่วงขากระเป๋าของ เดี๋ยวนะคะ กระเป๋าจะต้อง ออกมาประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นก้นกระเป๋า ส่วน ออกมาประมาณนี้ นะคะ แล้วก็เป็นก้นกระเป๋า ตรงนี้ก็เป็นช่วงขาใช่ไหมคะ เราลากเบาๆผ่านตรงนี้ก็ได้ ค่อยลบออกนะคะ เพื่อให้มันเป็นเส้นเดียวกันนี่ค่ะ วิธีง่ายๆ ถ้าเราลากแบบนี้มันจะไม่ต่อกันเป็นเส้นเดียว เราก็ลากเบาๆผ่านมาเลยนะคะ แล้วเราค่อยลบทีหลังก็ได้ นะ แบบนี้ก็ได้ เทคนิควิธีการลากภาพที่มี สิ่งขวางกั้นอยู่ด้านหน้า เราก็สามารถลากเส้นผ่านไปก่อน แล้วค่อยมาลบออกทีหลัง อันนี้ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เส้นที่ตรงกันนะคะ เป็น เป็นเท้านะคะ ใส่รองเท้าส้นสูงนะคะ นี่ก็ลากเส้นลงมา ลากเส้นรองเท้าส้นสูง นะคะ ใส่ ตรงนี้ก็จะเป็น เปลือย อุ้ย ขออภัยค่ะ เปลือย เปลือยเท้านะคะ เปลือยเท้า ก็ลาก นะคะ เป็นรองเท้า ตรงนี้ก็เป็นกระเป๋า นั่งบนกระเป๋านะ เราก็ใช้ภาพมา วาดให้ เอ่อ เป็นต้นแบบนะคะ มาวาดให้ดูกัน วิธีร่างภาพ ทุกคนจะได้เกิดไอเดียปิ๊งแวบนะคะ อยากจะวาดกัน บ้างนะคะ ครูก็มาเป็นแสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปนะคะ บางทีก็จะนำเทคนิคดีๆมาแบ่งปันนะคะ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ กระเป๋านะคะ กระเป๋า เราก็ลากไว้คร่าวๆนะคะ ตรงนี้นะคะก็ ลากลงมา ลากลงมาจนถึง นี้นะคะ จากนั้นเราก็ลากเส้นลงมา โอเคค่ะ เราก็วาดกระเป๋าอีกใบหนึ่งนะคะ ตรง ตรงช่วงขานะคะ แล้วก็วาดกระเป๋าอีกใบหนึ่ง นะคะ วางอยู่ นี้เราก็ ล่างไปเลย จากนั้นก็ ใส่ช่วงกระโปรงนะคะ กระโปรง ชายกระโปรงนะคะ ลากชายกระโปรง ตรงนี้เรา ลากเสร็จก็จะมีแบบ มุมโค้งของตึกนะคะ ลากลงมาเลย เป็นประตูเป็น ระเบียงนะคะ ตรงนี้เราก็โค้งอีกรอบหนึ่ง เป็น ตึกนะคะ เป็นตึกคือว่าจาก นี่นะคะ ก็จะ ร่างภาพให้ทุกคนได้รับชมกัน ต่อไปเรามาวาดเสากันนะคะ เสา ช่วงเสาก็อยู่กับประมาณช่วงแขนเสื้อตรงนี้พอดีเลย เสา เสาต้นใหญ่เลยนะคะ รูปเสา ลากขึ้นไปเลยนะคะ ทุกคนจะได้ลองฝึกร่างภาพกันก่อนวาดระบายสีน้ำนะคะ ครูก็มา วาดให้ดู กันเลย ร่างภาพ ฝึกลากภาพจะทำให้ข้อมือเรา แข็งขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะสามารถบังคับ ทั้งเส้นและก็ น้ำหนักมือนะคะ ให้ได้ คงที่เลยทีเดียว การวาด ร่างภาพ ครูปูก็มาฝึกร่างภาพจากการ วาดสีน้ำนี่แหละค่ะ ปกติเราก็วาดไปเลยใช่ไหม ใช้ดินสอสี บี ครูก็จะวาดแล้วก็ลงแสงเงาขาวเทาดำไปเลย แต่พอเรามา ฝึก วาดสีน้ำนะคะ ก็มีการร่างภาพ เพื่อให้งานของเราออกมา ได้เอ่อดีขึ้นนะคะ ก็เลยกลายเป็น รู้สึกว่าชอบร่างภาพนะคะ เพราะมันฝึกความไวทั้งสายตาและมือของเราด้วยนะคะ เวลาเราร่างภาพแบบเร็วๆเนี่ย เราร่างภาพขีดเขียนนะคะ ไม่ใช่ว่าวาดซ้ำๆเส้นเดิมนะคะ ให้เส้นมันวิ่งไป เราอาจต้องใช้ การฝึกฝน เพิ่มมากขึ้นนะคะ เพื่อให้เราสามารถ ดูแล้วก็ ทำได้ดูดูแบบอะนะคะ เพื่อให้เราได้ดูแบบแล้วก็สามารถที่จะถ่ายทอด ตามที่ตาเห็นและให้มือสัมพันธ์กันนะคะ ดังนั้นก็ลองฝึกดูนะคะ ลองฝึกร่างภาพดู การร่างภาพ จะทำให้เราสามารถวาดรูปได้รวดเร็วขึ้นนะคะ เนี่ย เวลาเราลากภาพ ฝึกลากเส้นนะคะ เวลาลากเส้นตรงครูก็บอกแล้วว่าใช้ความรู้สึกของสันมือนะคะ ลากตรงลงมาเลย สันมือ ลากตรงลงมา นี่ก็จะเป็นช่วงหน้าต่างขอบลงมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่าง เราก็จะโค้งช่วงหน้าต่าง วาดวันนี้มาร่างภาพให้ชมกันนะคะ ก่อนที่จะมาลงสีน้ำกัน ครูก็จะให้ทุกคนได้มีความคิดที่อยากจะลองฝึกร่างภาพกันดูนะคะ มาเป็นแรงบันดาลใจนะคะในการวาดให้ทุกคนได้รับชมกันนะคะ เราจะจับดินสอยังไงเพื่อให้เส้นตรงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจับดินสอแบบเดิมตลอดเวลา เราอาจจะแบบเอ่อมาแบบนี้ก็ได้เพื่อให้เส้นตรง เพราะเราจะได้มองเห็นวิธีการลากเส้นแนวนอนได้ชัดเจนใช่ไหมคะ ถ้าเราลากอย่างนี้ ดืดๆๆมันก็รู้สึกว่ามองไม่เห็นมันอาจสะดุดได้นะคะ ถ้าสันมือเราไม่อืมเรียบลื่นนะคะ ไม่ไม่ลื่นนะคะ อาจจะแบบสะดุดเหงื่อของตัวเองอะไรแบบนี้นะคะ ดังนั้นครูก็มีความคิดว่าเราสามารถที่จะ จับดินสอได้หลากหลายรูปแบบนะคะ เพื่อให้เราลากเส้นได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ครูปูอยากจะมาแนะนำกันนะคะ เราไม่จำเป็นต้องจับดินสอเหมือนเดิม อาจจับอย่างนี้ก็ได้เห็นไหมคะ จับแบบไหนก็ได้ แต่ที่เขาแรงเงาเขาชอบจับแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่นะคะ ครูปูไม่ค่อยใช้แบบนี้เท่าไหร่ ก็มีแบบจับในวงกว้างระบายแสงเงานะคะ นี่ก็เป็นเสาขึ้นไปนะคะ เราก็ร่างภาพช่วงเสาการฝึกแบบนี้ก็ทำให้มีสมาธิจดจ่อนะคะ เพราะว่าเราจะต้องดูแล้วก็สังเกตรายละเอียดไปอย่างรวดเร็วนะคะ ดังนั้นก็เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยในตัวเลยนะคะ นี่ก็เป็นการร่างภาพแฟชั่นจากหนังสือนิตยสารนะคะ หนังสือนิตยสารคือแรงบันดาลใจนะคะ ในการวาดรูปครูปูก็เลยอยากจะมาแบ่งปันนะคะ ใครชอบแบบสไตล์นี้ก็ลองหารูปแบบนางแบบนะคะ จากนิตยสารมาฝึกวาดกันนะคะ เราก็จะได้มีผลงานและทักษะความชำนาญในการร่างภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะตาไวนะคะ ตาไวเหมือนเหยี่ยวนะคะ <laughs> ตาไวเหมือนเหยี่ยวครูเปรียบเทียบนะคะ แบบว่า อืม เราก็ดูต้นแบบไปด้วย แล้วเราก็ร่างภาพไปด้วยนะคะ ต้องใช้สมาธิอย่างสูง มีจิตจดจ่อนะคะ ในการวาดนะคะ เอาละค่ะ เราก็ได้ ตรงนี้ก็ลากเส้นตรงมา ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างอีกบานหนึ่งนะคะ ลากไปเลยนะคะ ตามที่เราเห็น เราจะได้ มี การสังเกตรายละเอียดให้ชัดเจน เพิ่มมากขึ้นนะคะ ในการลากเส้น ตรงนี้ก็ลากลงมา เป็น ตรงนี้ต้องกว้างออกไปอีกนะคะ ความจริงนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ต้องกว้างออกไปนะคะ ครูปุกะ ออกไปนิดนึง นะคะ แล้วเราก็ลากตรงนี้ลงมานะคะ เป็นเสา ตรงนี้ก็เป็น ประตูหน้าต่างนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูปูมาสเก็ตให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ในการ ร่างภาพ แฟชั่นนะคะ เป็นแนว การระบายสีน้ำนะคะ ก็หวังว่าจะเป็น แสงสว่างและแรงบันดาลใจในการวาดรูปนะคะ แนวแฟชั่น illustration โดยการร่างภาพวันนี้ครูปูใช้ดินสอ เอช บี นะคะ ก็ของ Pentel นะคะ เราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพียงแค่เปลี่ยนไส้ให้เข้ากับงานของเรา อันนี้เป็นร่างภาพเบาๆ ครูปูจะได้ไม่ต้องใช้ยางลบดินน้ำมันจุ่มออกนะคะ ก็เป็นอะไรที่เบาๆ ซอฟต์ๆกันเลยนะคะ เส้นจะไม่หนักนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ครูปูมา ระบาย เอ้ยไม่ใช่ค่ะ <laughs> ขอไว้ วันนี้ครูปูก็มา ร่างภาพแฟชั่นให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะ และเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ได้เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามและการรับ ฟังนะคะ ก็วันนี้ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีมีความสุขนะคะ ในทุกๆวันเลยนะคะ วันนี้ก็ครูปูก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ